มาชมกันต่อครับกับตีน้ำเรียกปลานะครับ ด้วยเหยื่อกุ้งฝอย นี่กำลังจะลงเบ็ดแล้วครับ เริ่มค่ำมาละ เดี๋ยวเราจะลงจุดนี้กัน แล้วก็จะเคลื่อนย้ายมา นี่เหยื่อลงไปแล้ว สังเกตทุ่นนะครับ มีอาการไหม นี่ สังเกตทุ่นให้ดีนะครับ มาลุ้นด้วยกัน จะมีตัวไหมจุดนี้ ทุ่นลงไปแล้วนะ สีส้มๆ ยังเงียบครับ มาไหม ดึงครับ มีดึงครับ จมแล้ว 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 โอ้ย เอาเหยื่อไปกินแล้ว เดี๋ยวใส่เหยื่อแป๊บหนึ่ง ใส่เหยื่อแล้วครับ นี่ประชันกันเลย ทุ่นส้มกับทุ่นน้ำเงิน นั่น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 ดึงแล้ว มันจะเอาทุ่นไหนก่อนกัน นั่นไง นั่นไง ดึงแล้ว ดึงแล้ว มาลุ้นช่วยกัน จะเอาคันไหนก่อนกัน นี่ ตีน้ำกระตุ้นมันหน่อย ตุ้นซอยกันพี่น้อง เอาเบิ้งคันใดสิขึ้นก่อน อ้าว เอาเหยื่อไปกินแล้วคันนี้ มาดูคันน้ำเงิน มาชมกันต่อ ใส่เหยื่อตกปลาละ ลุ้นกัน อ้าว ทุ่นสีน้ำเงินจมแล้ว เอาดึง ดึง นี่มาแล้ว นี่ไงครับ หย่อนลงปุ๊บ ดึงปั๊บ มาดูทุ่นสีน้ำเงินกันครับ ทีนี้จะตัวได้ไหม มา เกี่ยวเหยื่อเสร็จแล้ว มาลุ้นกันครับ นี่ อ้าว ทุ่นสีน้ำเงินดึงดึงแล้ว นี่ เห็นไหม สีส้มลงไปแล้ว นี่ จะมาไหมปลา เอาจม จม นี่ เอาลงไปใหม่ครับ เดี๋ยวเปลี่ยนมือแป๊บหนึ่ง ถ่ายมือเดียวนะครับ ทุลักทุเล มือหนึ่งตกปลา มือหนึ่งถ่ายคลิป นี่ เอาหย่อนลงไปประชันกัน สีส้มกับสีน้ำเงิน ตัวใดสิเอาก่อน มาลุ้นมึงดูพี่น้อง นี่ กระตุ้นมันหน่อยสิ อันไหนจะจมก่อนกัน นี่หย่อนลงไปใหม่ นั่นนั่นนั่นสีน้ำเงินดึงแล้วจมแล้ว จมแล้ว น้ำเงินจมแล้ว ดึงแล้ว อยู่แล้วมั้ง ยัง ลีลาครับตรงนี้ คลิปก่อนก็จุดนี้นะกินแบบลีลามากเลย เอาไหม นี่ ต้องเอาตัวปิดคลิปให้ได้ นั่นไง นั่นไง เห็นไหม ดึงไปแล้ว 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 เอา เอา นี่ กินแล้ว ปิดคลิปแล้ว ได้ตัวนี้ อ้าว ปลดปลาให้ด้วย เกี่ยวกันขึ้นมาด้วย <laughs> เป็นไงครับ สนุกเลยครับ ตกปลาหมอตะกรับนี่ ปลาที่พวกเราตกได้ มาช่วงสายๆครับ ประมาณ 10 โมงลงเรือครับ วันนี้เอาเรือมาเองโน่น ทางโน้นก็มีนะครับ เยอะแยะเลย ในท้องเรือเรานี่ ปลาสนุกครับ